เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยอะเศรษฐกิจที่บ้านไม่ค่อยดีเลย
แล้วแกจะทำยังไงอ่ะ
ก็ว่าจะไปโปรโมทที่เพจอยู่อะแต่ว่าพอไปโปรโมทแล้วก็ไม่มีใครมาซื้อเลย
นั่นดิมันจะมีช่องทางอื่นไหมนะที่ทำให้เราซื้อขายกันได้อ่ะ
น้องๆครับพี่มีนโยบายของเบอร์2มานำเสนอ คือว่านโยบายเราเนี่ยจะเป็นนโยบายที่เราจะจัดทำตลาดในโรงเรียนขึ้น เพื่อให้น้องๆได้หารายได้ระหว่างเรียน จะได้มีรายได้เอามาจ่ายค่าเทอมเอามาซื้อของที่อยากได้กัน น้องๆสนใจไหมฮะ
สนใจค่ะ
และนี่คือการแข่งขัน digital art นะครับ
นโยบายทางด้านศิลปะของพรรคเบอร์2นะคะ เราจะจัดการแข่งขันการวาดภาพขึ้นมาในรูปแบบของ digital art ภายใต้หัวข้อที่เรากำหนดค่ะ
สำหรับในด้านสันทนาการ เราจะจัดทำกิจกรรมแข่งขันบอร์ดเกมที่เกี่ยวข้องกับการเงินตลาดหลักทรัพย์ ในส่วนของ e-sport เราจะจัดการแข่งขันการสร้างเกม หรือการแข่งขันเกมแบบกลุ่ม
สวัสดีครับนายเล่นเกมอะไรอยู่
เอาครับ
เฮ้ย เรามีกิจกรรมให้นายวะ
อะไรกิจกรรมอะไรอ่ะ
คือเราอ่ะจะตั้งพรรคแล้วเรามีหัวข้อหรือนโยบายอ่ะที่เกี่ยวกับการเล่นเกมเว้ยเพื่อนนายสนใจป่ะ
สนใจ
คือนโยบายของเราอ่ะเกี่ยวกับการเล่นเกมเช่นการสร้างเกมหรือการที่นายไปแข่งเกมกันเพื่อน แล้วก็แบบถ้านายแข่งเกมชนะกันอ่ะถือว่าอาจจะได้ที่หนึ่งที่สอง นายอาจจะได้พอร์ต
จริงเหรอ
ใช่นายสนใจว่า
เฮ้ยสนใจดิ
พรรคเราเบอร์2
โอเคได้เลย
อยากลองไปแข่งด้านนอกดูบ้างเลยอ่ะ ด้านไหนหรอ ก็พวกอีสปอร์ตหรือว่าวิชาการอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่ทุกคน
กำลังคุยว่าอยากจะลองไปแข่งด้านนอกดูบ้างแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่
เข้าใจเข้าใจ
น้องๆ คะพี่มีนโยบายมานำเสนอค่ะ เป็นของพรรคเบอร์2พวกพี่นะคะจะสนับสนุนในเรื่องของวิชาการการแข่งขันเกมเกียรติบัตรด้านนอกของโรงเรียนค่ะ
แล้วมันมีอะไรบ้างพี่
ก็จะเป็นการแข่งขันด้านนอก เช่น การสนับ support ของสอวนหรือว่าจะเป็นกิจกรรมการแข่งขันของโรงเรียนที่คู่กับมหาลัยรัฐค่ะ
เฮ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะ
เออ น่าสนใจเนาะ
งั้นเริ่มเบอร์2
สองค่ะ สองนะ
และนี่นะครับนี่คือการสนับสนุนนโยบายด้านการแสดงของพรรคเบอร์2นะครับเกี่ยวกับการแสดงละครและการถ่ายคลิปคอนเทนต์ต่างๆถ้าคุณชอบในเรื่องของคอนเทนต์พวกนี้โปรดติดตามพรรคเบอร์2และโหวตพรรคเบอร์2ครับผม
นโยบายเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีพวกคุณ พวกเราพรรค B By your side everything is too difficult just let we try ขอโอกาสลงมือทำด้วยปุ่มหมายเลข2ของคุณค่ะ